ติดตั้งแอป CheerDI นะทุกคนมันเป็นแอป
อือฮึ
ที่แบบว่าเหมือนสร้าง AI แต่ว่าเป็นความคิดเราอ่ะทุกคนเราสามารถแบบว่า ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อะไรอ่ะทุกคนบางคนก็กลัวแบบกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยถามหน่อยทุกคนเราไม่ได้มีตังอะไรเราไม่ได้ใส่บัญชีอะไรมีแต่เบอร์โทรศัพท์มันจะเอาไปยังไงทุกคน มันแบบแอป เป็นแอปที่เชียร์ทำเองทุกคนเชียร์แบบ อยากมี AI เป็นของตัวเองนะทุกคน สร้างอวตารนะทุกคนบางทีบางคลิปเชียร์อาจจะพูดแบบ อะไรนะคำพูดของเชียร์มัน
ครับ ความเป็นอมตะทางดิจิทัล
ความเป็นอมตะทางดิจิตอลแบบเราจะไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยบางทีเชียร์มันแบบ พูดแบบอย่างนั้นแหละทุกคนแต่จริงๆอ่ะมันเป็น แอปสร้างอวตารทุกคนเหมือนสร้าง AI เป็นของตัวเองอ่ะเวลาเราใส่อะไรความคิดเราไปในนั้นเวลาแบบคนอื่นมาถามหรือว่ามาคุยมันก็คุยได้อ่ะทุกคน ใส่เข้าไปนะทุกคนมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรอกทุกคนเชียร์ต้องการยอดดาวน์โหลดนะทุกคน เข้าไปสมัครเข้าไปเล่นได้ทุกคน
ใช่ครับ
มันใส่รูปใส่อะไรแล้วได้สมัครง่ายๆทุกคนมันก็มีภาษาให้เราเลือกเราจะเอาภาษาอะไรก็กดเข้าไปทุกคน ไปดาวน์โหลดกันได้นะทุกคนที่ Google
นี่ cheerdi.com
มีหลายคนทุกคน
เพื่อนๆก็เข้ามาหน้านี้ โอเค ขอบคุณมากครับ บาย
ปิด